Welcome to Start with Wai podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
คนไทยมากถึง เก้า ใน สิบ คน เปรียบเทียบสินค้าและราคาก่อนตัดสินใจซื้อ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์ มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ครั้งนี้จะมาพูดถึง Trend Report ของ Facebook นะครับ ที่เราคุยกันไปใน สอง episode ที่แล้วนะครับ ครั้งนี้จะเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับพูดถึงพฤติกรรมการช็อปของคนไทยครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยนะครับ เวลาจะตัดสินใจเลือกซื้อสินค้านะครับ เขาเองเนี่ยไม่ได้ใช้ช่องทางใดช่องทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ก็ใช้แต่ออนไลน์เพียวๆในการตัดสินใจซื้อนะครับ หรือไม่ใช่ว่าเขาจะซื้อสินค้าทางหน้าร้าน ก็ไม่ได้สนใจการหาข้อมูลช่องทางออนไลน์เลย แต่กลับกลายเป็นว่าผู้บริโภคในยุคนี้เนี่ยใช้ทั้งสองช่องทางนะครับประกอบกันในการตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการนะครับ กลับไปกลับมากระโดดไปกระโดดมาทั้งสองช่องทางเลยนะครับ ซึ่งใน report ตัวนี้เขาใช้คำว่า Omni-channel Comparison Shopping นะครับ Omni-channel ก็คือเป็นเรียกว่าการหลอมรวมของช่องทางนะครับ ทั้งช่องทางออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยหลอมรวมเข้าไว้ด้วยกันเลยนะครับ บางทีก็เดินเข้าไปจับสินค้าที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็ควักสมาร์ทโฟนออกมาค้นหาสินค้า หาข้อมูลรีวิวสินค้า เปรียบเทียบราคาจากคู่แข่งนะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง report ฉบับนี้เนี่ยไปสำรวจพฤติกรรมของ หก ประเทศใน Southeast Asia ผลปรากฏว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้ง หก ประเทศเลยนะครับ ในแง่ของการเปรียบเทียบสินค้าแบบนี้นะฮะ ลงไปดูข้อมูลเชิงลึกของประเทศไทยกันดีกว่านะครับ อย่างที่ผมเกริ่นในหัวข้อของ episode นี้นะครับ เก้า ใน สิบ คนของผู้บริโภคในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าเขาจะซื้อสินค้าทางทางช่องทางออนไลน์ หรือออฟไลน์ก็ตามนะ แต่ เก้า ใน สิบ คนนะครับ จะเปรียบเทียบสินค้าและราคาก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ มีคนไทยแค่ หนึ่ง ใน สิบ คนเท่านั้นเอง หนึ่ง ใน สิบ เลยนะนะครับ ที่เขาไม่หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะครับ อยากจะซื้อก็ซื้อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนน้อยมากๆนะครับลงไปดูเชิงลึกดีกว่าว่าใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยแบ่งออกเป็นคน สาม กลุ่มฮะ กลุ่มที่ใหญ่สุด กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ ห ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเปรียบเทียบสินค้าและราคาทางช่องทางออนไลน์นะครับเป็นช่องทางหลักเลยนะครับใช้ออนไลน์นะครับเนื่องจากมีเครื่องมือมีแพลตฟอร์มที่ใช้ในการค้นหาเปรียบเทียบเยอะแยะมากมายนะครับเช่นจะหารีวิวก็อาจจะไปดูในพันทิปหรืออาจจะไปดูในเว็บไซต์ที่รีวิวสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับหรือจะเปรียบเทียบราคานะครับก็ใช้แพลตฟอร์มเปรียบเทียบราคาอย่าง Priceza หรือใช้ Google ในการเปรียบเทียบราคาก่อนได้นะครับก็มีตัวเลือกในการเปรียบเทียบเยอะแยะมากมายบนโลกออนไลน์นะครับอันนี้เป็นกลุ่มหลักเลยเนาะใช้ออนไลน์แพลตฟอร์มนะครับ online channel ในการเปรียบเทียบนะครับ อีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับใช้ในการเปรียบเทียบที่หน้าร้านก็คือเขาเองเนี่ยก่อนที่จะซื้อนะเขาจะไปที่หน้าร้านก่อนไปเดินดูซิหน้าร้านที่หนึ่งร้านที่สองเดินเปรียบเทียบกันดูก่อนที่จะซื้อสินค้านะครับกลุ่มที่สามครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือใช้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยหมายถึงอะไรครับคือเขาเองเนี่ยก็จะเดินไปดูสินค้าลองจับสินค้าดูนะที่หน้าร้านนะครับแต่เขาเองเนี่ยก็ยังใช้ข้อมูลทางช่องทางออนไลน์ในการช่วยประกอบการตัดสินใจซื้อสินค้าอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่าข้อมูลตัวนี้เนี่ยเป็นตัวตอกย้ำเลยนะว่า ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรือบริการเนี่ยทางช่องทางใดก็ตามไม่ว่าจะขายออนไลน์หรือจะขายออฟไลน์นะครับแต่ทุกวันนี้ คุณหลีกหนีไม่ได้ นะครับหลีกหนีไม่ได้ที่จะคุณต้องทำการตลาดออนไลน์แล้วแหละนะครับเหตุผลเพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคคนไทยเปลี่ยน นะครับเก้าในสิบคนต่างใช้ช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นออนไลน์และออฟไลน์ซึ่งโดยส่วนใหญ่เป็นออนไลน์ด้วยนะครับในการประกอบการตัดสินใจซื้อไม่ว่าเขาจะไปซื้อที่หน้าร้านหรือออนไลน์เองก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นคุณหลีกหนีไม่ได้ละนะครับเพราะพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นไปในลักษณะนี้นะฮะ โอเคไปลองดูเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆกันบ้างดีกว่าตะกี้พูดถึงประเทศไทยเนาะเก้าในสิบคนนะครับในประเทศอื่นๆเนี่ยก็ไม่หลีกหนีไปกว่ากันนะครับก็ต้องบอกว่าโดยเฉลี่ยเลยนะนะครับในภูมิภาค Southeast Asia หกประเทศเนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนใน Southeast Asia นะครับมีพฤติกรรมแบบคนไทยเลยนะครับก็คือ ใช้ช่องทางไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับในการหาข้อมูลก่อนประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับในการเปรียบเทียบสินค้าเปรียบเทียบราคานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์กระแสหลักนะครับของพฤติกรรมของคนในภูมิภาคนี้นะฮะ โอเคนะครับไปกันต่ออีกอันหนึ่งอีกเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า Facebook เนี่ยได้ลงไปสอบถามเชิงลึกถึงเทศกาลออนไลน์ช้อปปิ้งนะครับที่เป็นที่นิยมในภูมิภาค Southeast Asia เลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า มีเทศกาลหนึ่งที่หลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับก็ต้องบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเริ่มมาจาก Alibaba นะครับที่จัดเทศกาลช้อปปิ้งวันเดียวที่โอ้โหลดกระหน่ำเลย สิบเอ็ด สิบเอ็ด วันคนโสดนะครับ ซึ่ง Lazada เนี่ย เจ้าของก็คือเอ่อเป็น Alibaba นั่นเองนะครับ Lazada ก็เลยเอาเทศกาลนี้เนี่ยมาเป็นคนริเริ่มในการจัดเทศกาล Deep Discount Online Shopping Festival ใน Southeast Asia อีกเช่นกันนะครับซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะในประเทศไทยนะนะครับมีทั้ง หก ประเทศใน Southeast Asia เลย นะครับใน Trend Report ของ Facebook เนี่ยเขาลงลึกเข้าไปถามถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคครับ นะครับจากข้อมูลหรือจากเอ่อ เรียกว่าจาก ที่เราเห็นกันเนี่ยว่าในบรรยากาศของการช้อปปิ้งช่วงที่มันโอ้โหสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองเนี่ยเราจะเห็นกันว่าโอ้โหมันคึกคักมากๆเลยเนาะนะครับก็จริงอย่างที่ว่าแหละนะครับซึ่ง Facebook ข้อมูลตัวนี้เขาลงไปหาข้อมูลมาเขาพบว่าฮะ การที่มีเทศกาลการลดราคาสินค้ากระหน่ำแบบนี้เนี่ยนะครับมันช่วยทำให้คนเนี่ยสนใจมาช้อปปิ้งออนไลน์เยอะมากขึ้นได้ผลจริง นะครับแต่แต่ว่านะฮะ นะครับจากข้อมูลนะครับที่ไปถามผู้บริโภคค้นพบว่า คนที่มาซื้อสินค้าจากการที่ลดราคาเยอะๆเนี่ยจะไม่ได้จงรักภักดีกับแบรนด์นั้นๆในระยะยาว น่าสนใจนะครับแปลว่าคนเนี่ยก็มาซื้อของนะมาซื้อเพราะลดราคา มาซื้อเพราะว่าราคามันถูกนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยตามต่างที่จะเอาเอ่อส่วนลดนะครับ Deep Discount ยอมขัดขายแบบขาดทุนกันเลยแหละนะครับเพื่อมาให้คนเนี่ยมาทดลองใช้แพลตฟอร์มมาทดลองซื้อนะครับแล้วก็คาดหวังว่าคนเนี่ยจะยึดติดกับแพลตฟอร์มของเขาไปเรื่อยๆแต่ผลปรากฏว่านะครับลองดูในประเทศไทยก็ได้นะครับว่าแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยเนี่ยต่างยังมีการแข่งขันกันอย่าง สูงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Marketplace นะไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee เจ ดี Central นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม ออนไลน์เว็บไซต์ต่างๆนะครับอย่าง Korea Central นะครับเองก็ร่วมเทศกาลนี้กันอย่างเอ่อคับคั่งเลยเนาะนะครับก็จากข้อมูลเขาบอกงี้ฮะ ข้อมูลบอกว่า คนในภูมิภาค Southeast Asia นะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ ถึงแม้จะมีเทศกาลลดราคาสินค้ารู้แล้วแหละว่าโอ้ในทุกๆเดือนเนี่ยก็จะมี สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ อย่างเช่นเดือนเมษายนเนี่ยก็มีเทศกาลอีกแล้วเนาะสี่เดือนสี่นะครับ ผู้บริโภคก็รู้แหละนะครับว่าพวกแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะสรรหาโอกาสที่จะจัดโปรโมชั่นในการเอาสินค้าดีๆเนี่ยมาลดราคากันนะครับแต่ผลปรากฏว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนในภูมิภาค Southeast Asia เนี่ยตัดสินใจซื้อเลยโดยที่เขาจะไม่รอช่วงลดราคาหรือช่วงแคมเปญครับ นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยเนาะนะครับ อันนี้คือโดยเฉลี่ยในภูมิภาคนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้เทศกาลนี้เนี่ยมันจะเป็นเทศกาลที่ช่วยทำให้คนจับจ่ายใช้สอย เกิดกำลังซื้อที่สูงมาก แต่คนประมาณครึ่งหนึ่งเลยเนาะนะครับ โดยประมาณที่เขาไม่รอนะ ถ้าเขาอยากได้เขาก็ซื้อเลยนะครับ โอเค ถ้าลงเจาะลงไปในแต่ละประเทศ แต่กี้โดยเฉลี่ยก็คือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าดูประเทศไทยล่ะนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ คนไทย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับนะครับ ที่ตัดสินใจซื้อโดยที่ไม่รอช่วงเวลาเทศกาลโปรโมชั่น ลดกระหน่ำ summer sale ฉันไม่รอนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เขาบอกว่าเขาจะรอช่วงที่มีเอ่อ I wait for promotion or deals ก็คือรอช่วงโปรโมชั่นนะครับ อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ I wait for sale season ก็คือรอช่วงเทศกาลลดราคา ก็คืออาจจะรอช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือรอช่วง สิบ สิบ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ประมาณสักแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ที่เขารอนะฮะ ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของกิจการหรือคุณ เอ่อ ขายของออนไลน์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเทศกาลนี้เนี่ยก็เป็นเทศกาลดีเป็นโอกาสที่ดีนะ ที่ถ้าคุณสามารถที่จะจัดแคมเปญสินค้าเข้าร่วมได้เนี่ย มีโอกาสดีมากที่คุณจะสามารถได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามา เข้ามาทดลองซื้อสินค้าของคุณนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าคุณต้องเสียสละผลกำไรของคุณเพื่อแลกกับการให้คนลูกค้าเนี่ยเข้ามาทดลองซื้อสินค้าของคุณ แต่ก็ต้องคิดและเข้าใจไว้ด้วยนะ จากข้อมูลตัวนี้บอกชัดเจนว่าลูกค้าที่คุณได้มาจากการเอ่อลดราคาสินค้าของคุณในช่วงเทศกาลเหล่านี้เนี่ย เขาเองเนี่ยจะไม่ได้จงรักภักดีกับแบรนด์ของคุณไปในระยะยาวหรอกครับนะครับ อันนี้น่าสนใจ เพราะฉะนั้นจาก report ตัวนี้เนี่ยมันก็เล่าต่อครับไปถึงว่าโอเคแล้วอย่างนั้นจะทำยังไงนะครับ เทรนด์ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า loyalty customer หรือลูกค้าที่จงรักภักดีเนี่ยนะครับจากข้อมูลนะเขาพบว่าลูกค้าที่จงรักภักดีเขาใช้คำว่าโปรโมเตอร์นะก็คือโอ้โหเรียกว่าฉันชื่นชอบแบรนด์แบรนด์นี้ฉันชื่นชอบร้านค้าร้านนี้เสียจนกระทั่งโอ้โหฉันอยากจะไปบอกต่อเพื่อนๆของฉันจังเลยนะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับใน report ฉบับนี้เขาเรียกว่าโปรโมเตอร์หรือช่วยโปรโมทเลยนะครับรู้ไหมครับว่าคนกลุ่มนี้นะครับโดยเฉลี่ยนะครับเขาเนี่ยจะจ่ายเงินซื้อสินค้าจากคุณเนี่ยมากกว่าลูกค้าปกติของคุณสามเท่าตัวนะครับถ้าคุณสามารถที่จะทำให้ลูกค้าของคุณเนี่ยนะครับพึงพอใจพึงพอใจทั้งในสินค้าทั้งในบริการทั้งการความน่าเชื่อถือของคุณนะครับทำให้เขาประทับใจและทำให้เขากลับมาซื้อซ้ำได้จนเป็นลูกค้าที่จงรักภักดีเป็นโปรโมเตอร์เนี่ยนะครับเขาเองเนี่ยมีโอกาสที่จะจ่ายเงินให้กับคุณและ support คุณบอกต่อคุณนะครับก็มากกว่าโดยเฉลี่ยสามเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับก็ มีการลงลึกต่อไปอีกด้วยนะว่าเออแล้วจะทำยังไงล่ะทำยังไงนะในในฐานะที่คุณถ้าสมมติว่าคุณเป็นคุณไม่ได้เป็นแบรนด์ที่แบรนด์ใหญ่โตนะที่มีเม็ดเงินโฆษณาเยอะมากๆนะครับที่สามารถไปทำ สปอตทีวีนะครับไปทำ เอ่อ ที วี ซี ที่เป็นมีการทำ production มีการจ้างเอ่ออินฟลูเอนเซอร์ใหญ่ๆนะครับแบบแบรนด์ใหญ่ๆนะครับถ้าคุณเป็นแบรนด์แบบมวยรองนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์แบบ เอส เอ็ม อี นะครับในฐานะถ้าคุณเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับแล้วคุณเป็นแบรนด์ที่อยากจะไปแข่งกับแบรนด์เบอร์ใหญ่ๆเนี่ย คุณสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างที่จะไปแข่งให้ได้แบบสมน้ำสมเนื้อนะครับจากข้อมูลของ Facebook เนี่ยก็มีการแนะนำนะครับว่ามีอยู่ห้าเทคนิคด้วยกันนะครับคำแนะห้าคำแนะนำนะครับที่ถ้าคุณเป็นแบรนด์แบบเป็นแบรนด์แบบมวยรองนะครับคุณจะสามารถไปไปสู้ได้ยังไงนะครับ อันที่หนึ่งที่เขาแนะนำนะครับก็คือ founder story นะครับก็คือให้เล่าครับ ให้เล่าเรื่องราวของผู้ก่อตั้งนะครับในฐานะที่ถ้าสมมติคุณทำแบรนด์ของตัวเองนะครับ คุณให้คุณเล่าเรื่องราวของแบรนด์ของคุณนะครับหรือเล่าเรื่องราวของตัวคุณเองว่าทำไม นะครับเหมือนกลับไป episode ก่อนหน้าเนาะ Start with Why ทำไมครับ ทำไมคุณถึงเริ่มต้นสร้างแบรนด์แบรนด์นี้ขึ้นมานะครับเรื่องราวของคุณคืออะไรนะครับอันที่สองครับ purpose or conscious driven นะครับก็คือเหตุผลอีกแล้วแหละนะครับว่าวัตถุประสงค์นะครับหลักๆเลยว่าทำไมคุณมีหลักการเบื้องหลังอะไรหรอนะครับคุณให้ความใส่ใจกับเรื่องอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติคุณ ขายรองเท้านะครับเอ่อเช่นเอ่อผมเคยยกตัวอย่างของเอ่อรองเท้ายี่ห้อ Toms นะครับซึ่งรองเท้ายี่ห้อ Toms เนี่ยนะครับ เอ่อแบรนด์ Purpose ของเขาเลยนะก็คือว่าเขาขายรองเท้าเนาะนะครับแล้วในทุกๆครั้งที่เขาขายรองเท้าได้หนึ่งคู่เนี่ย เขาจะเอารองเท้าหนึ่งคู่ไปบริจาคกับประเทศกับผู้คนที่เขาไม่สามารถที่จะ หาเงินซื้อรองเท้าใส่ได้นะครับอันนี้เป็นแบรนด์ Purpose ของเขาเลยเนาะนะครับแปลว่าทุกๆคู่ที่ลูกค้าซื้อสินค้าเนี่ยจะเกิดการเรียกว่า support ให้สังคมบนโลกใบนี้เนี่ยมันดีมากขึ้นได้ด้วยนะครับอันนี้คือคำแนะนำข้อที่สอง ข้อที่สามครับ unique and personalized นะครับก็คือสินค้าของคุณเนี่ยมันต้องดูแตกต่างแล้วก็เรียกว่า personalize ก็คือมันมีการปรับให้มันเฉพาะเจาะจงกับลูกค้าแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับมันดู unique แตกต่างนะครับอันนี้คุณสามารถแข่งได้ในเชิงให้มัน unique และ personalize เจาะจงกับแต่ละบุคคลแตกต่างไม่เหมือนใครเลยนะครับเพราะแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยจะทำสินค้ามาเป็น mass production ขายคนเยอะๆนะครับ ข้อที่สี่ influencer driven นะครับ ก็คือแบรนด์ระดับแบบเออไม่ใหญ่มากเนี่ยก็สามารถที่จะหาโอกาสที่จะทำงานกับ influencer ได้นะนะครับ ให้ influencer นะครับมาช่วยเล่าเกี่ยวกับสินค้าของคุณได้นะครับ ข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายครับ affordable luxury ก็คือว่าคุณเองเนี่ยถ้าคุณขายเอ่อคุณคุณเป็นแบรนด์รองนะนะครับ คุณเองเนี่ยก็ทำสินค้าให้ดูหรูแต่ว่าราคาเข้าถึงได้ ราคาจับต้องได้นะครับ ผู้บริโภคก็ยินดีที่อยากจะทดลองในการซื้อสินค้าของคุณได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปทั้ง ห้า ข้อครับ ก็จบแล้วกับ episode นี้นะครับ โดยสรุปก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องที่ว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ เรียกว่ากระโดดไปกระโดดมาในทั้ง online channel และ offline channel ซึ่งหลีกหนีไม่ได้ครับ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรือบริการทางช่องทางออนไลน์หรือออฟไลน์นะ แต่ผู้บริโภคครับ เขาใช้ช่องทางทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อช่วย support เขาครับในการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า อย่าใส่ใจหรืออย่าโฟกัสพลังของคุณไปทั้งหมดกับการเทศกาลช้อปปิ้งที่มันลดราคาเยอะๆนะครับ เพราะว่าถึงแม้คุณจะสามารถขายสินค้าได้เยอะจริงๆอ่ะในช่วงที่ลดราคา แต่ว่าแต่ว่านะครับ คุณจะได้ลูกค้ามาที่เขาไม่ได้จงรักภักดีกับคุณในระยะยาวหรอกครับ เขามาซื้อสินค้ากับคุณ เพราะว่าคุณขายสินค้าแบบลดราคานะครับ สู้เอาเวลาไปโฟกัสกับ why หรือเพราะอะไรทำไมคุณถึงสร้างแบรนด์นี้ทำไมคุณถึงทำบริษัทนี้ทำไมคุณถึงทำสินค้าตัวนี้ขึ้นมา เพราะอะไรทำตัวนั้นให้มันชัดเจนและเล่าเรื่องออกไปครับ ให้ผู้คนให้ผู้บริโภคเขาสามารถรับรู้ได้ ว่าจิตวิญญาณของแบรนด์ของคุณนี้แหละ มันคืออะไรนะครับ สิ่งนี้แหละจะเป็นการลงทุนในระยะยาวที่คุณสามารถที่จะสร้างลูกค้าที่จงรักภักดีไปกับคุณได้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกับ Start with Wai ใน episode นี้นะครับ ติดตามกันได้ใน episode ถัดไป วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
Start with Wai Podcast.